พอใจแล้วครับสุดยอดครับ
สุดยอดเลยนะครับ
ครับ ใครรักรถ ก็เชิญครับที่นี่เลยครับนะ
อ่าสุดยอดเลยนะครับผมนะบ่าวคือรับประกันเลยใช่ไหมครับรับประกันจากนาบาวตากใบกันเลยนะครับผมกันนี้ก็เป็นกันที่สองของนาบาวเลยนะครับผมป้ามาปนกันสนิมกับสปากับบังแม่นะครับผมนะทีมดีกิทิกซากาใจเลยครับผมนี่ภายในเรียกว่าคือมีกลิ่นมิ้นอัพนะครับผมนั่นก็มีกาบตกกระป๋องนะครับนี่กับกระจังได้เลยจินจวนนะครับผมนะนาบาวก็เกว่าเกติดใจนะครับแกก็เลยถือโอกาสนี้กับมาเที่ยวเลยนะครับนี่ระว่างรอรถก็แกก็ไปเที่ยวสตูลนะครับผมนะแล้วก็จังหวัดนครนะครับเพื่อนๆเลยผมนะกราบโอกนะครับผมนะเป็นกราบเหมือนกราบตกกระป๋องนะครับที่ฟังอยู่ข้างในนะครับรถเกที่เต้ปีแล้วนะครับนะเกว่าเกอยากจะมาสปากับปนกันนั้นที่นะครับนะเกก็เลยพามาครับผมนะกันเหล็กเป็นรถเก๋งนะครับผมนี่กันนี่ก็พารถกระบะนะครับผมนะนี่ครับโบกับคือว่าโชกับบล็อกกันโลโก้ไปซักกันมาดีเลยนะครับเปิดเปิดเลยเป๊กประตูนะครับผมนะเกเคยพาไปทำอะไรนักยาเลยครับซึ่งมันสกปรกนะครับนี่ผมบอกแม่ชีดน้ำนะครับปาโบเลยนะครับผมนะกลับสกปรกลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับบางแม่จะใช้วิธีการชีดหมดเลยนะครับผมนะแล้วก็ใช้หัวเจือสไลด์กราบในการดึงกาบสกปรกไอออกมาจากกาบสกปรกนะครับผมนะหลังจากนั้นก็มาดีเทลไปในครับผมนะไปในช่วงล่างนะครับแล้วก็คัดสนิมนะครับแต่งพื้นผิวนะครับผมนะไอซัมเมอร์นะครับเพราะว่าเราจะปนสนิมต่างที่นะครับผมนะเราต้องปรับผิวไอเบอร์นะครับผมนะงานที่ดีมันออกมาจากผิวที่เนียนนะครับผมนะนี่กับผมกับปนด้วยสีอะคริลิกแบบเคลือบเงานะครับตัวนี้เป็นสูตรเองไว้นะครับนี่กับเพื่อนๆสามารถพารถไปใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นเคลือบเงานะครับเป็นสูตรอะคริลิกเรซินแบบอะคริลิกกันเลยนะครับผมตัวนี้พรีเมียมมากนะครับบังแมนก็จะปิดให้หมดเลยนะครับนี่โลยางสเปรย์เลยก็คือกัดนอกกัดในไอ้แบบนี้เลยนะครับก็เคยมาเรียกว่าไม่ว่าในล่างกับบังแมนกัดได้แบบนี้เลยครับปิดโชคเลยบาร์โค้ดเลยครับผมนะเยี่ยมบาร์โค้ดกันเลยนะครับผมนะนี่กับผมนะปอกกาโรคเด้งนะครับผมนี่บันไดเลยกับปิดให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆเลยความงามความพรีเมียมนะครับนี่ก็คือตอนที่ว่าปอนเจ็ดเลยนะครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นมือมั้งนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมก็นะครับที่ว่าต้องการสปารถนะครับหรือว่าโพนกันสนิมแบบนี้นะครับแบบเกรดพรีเมียมนะครับนี่กับบังแมนจะดีที่ว่าเม็ดแบบนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถตักเข้ามาออกมาได้เลยปรึกษาได้เลยเปิดๆเลยชิ้นส่วนนะครับผมนาเรียกว่าแย่งให้ทุกรูเลยครับเพื่อว่าจ่ายการ
อ่าครับครับ ครับ ครับ
detailing หมดเลยนะครับตาม control ได้ด้านในนะครับคนที่ว่าจะประกอบนะครับก็จะมาเช็ดดีที่ว่าแบบนี้ครับผมนาตามซอกตามมุมบังแมนเคลียร์ให้หมดเลยนะครับผมนาเอาไว้สะอาดเลยครับหลังจากนั้นก็ก็เอามาประกอบนะครับหลังจากที่ว่าแห้งเลยเส้นไม่เรียนครับร่างกายขาวสะอาดปุ่มขาวสะอาดนะครับโบก็สะอาดเลยนะครับผมเปิดๆได้ไหมครับผมนากราบซอกบอกลุดออกหมดเลยนะครับผมนาก็จะประมาณนี้เลยผมนาความขาวสะอาดที่ได้จาก เอ็ม ดี คลินิกสาขาเจ้นะครับบันไดที่ว่ามองๆนะครับผมนาเปลี่ยนสีไปเลยนะครับผมนาคือลบมาเป็นสีเดิมเลยนะครับนาจาก็ตกใจมานะครับผมนี่ครับออกเครื่องได้คือกัดดีที่ไว้แบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับงานสไตล์สปาสปอร์ตนะครับนาก็บังแมนแบบนี้นะครับผมนาก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาในงานที่ เอ็ม ดี คลินิกสาขาเจ้ได้นะครับมี เอ็ม ดี คลินิกมีสองสาขานะครับมีที่สุราษฎร์กับอาเจ้นะครับผมนาเคยต้องการอยากเจอกับบังแมนนะครับก็ป้าเข้ามาได้เลยผมที่อาเจ้นะครับผมนาหรือว่าเคยที่ว่ามีรถนักว่านี้เลยครับผมนาป้าเข้ามาแม่นที่ครับผมเลยนี่คือตอนที่ว่าเจ็ดเลียนะครับผมนี่ครับผมล่อล่อช่วยๆงานกันเลยครับผมกว้างไปกันนะครับผมนะ เอ็ม ดี คลินิกสาขาหาดใหญ่นี่ก็ค่อยนะบ่าวกับเดินทางปลอดภัยนะครับนะลบตากไปนะครับผมนะกับกันที่ซ่องเลยครับตรงก็พูดนะบ่าวมาครับผมวันนี้ครับผมนะควักกดติดตามบังแม่นกันนะครับผม